รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลารายการสวัสดีอาเซียน plus นะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ กระแตแล้วก็มินนั่นเองค่ะ
มินค่ะ
กับเรื่องราวทั่วอาเซียน plus สามนะคะ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชม ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ ห้าทุ่มสิบห้า นาทีนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะ ที่สวัสดีอาเซียนใน Facebook นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเลยละค่ะ วันนี้คุณมิ้นมีอะไรมาฝากคะ
วันนี้จะพาไปเริ่มกันที่อินโดนีเซียกันก่อนเลยค่ะ เขากำลังมีการจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบใหม่ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเห็นทัวร์สายกิน หรือว่าทัวร์สายบุญที่ไปตระเวนตามวัดต่างๆ แต่ว่าครั้งนี้เป็นการจัดแพ็กเกจทัวร์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ซานเดกาอูโนรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ออกมาเปิดเผยในสัปดาห์นี้นะคะว่ากระทรวงมีแผนที่จะจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อรับการฉีดวัคซีน โดยบอกค่ะว่าการท่องเที่ยวเพื่อฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้ว่ารัฐบาลมีนโยบายการฉีดวัคซีนให้ประชาชนอินโดนีเซียฟรี แต่ก็จะคิดค่าใช้จ่ายสำหรับแพ็กเกจท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ภายใต้โครงการฉีดวัคซีนทัวร์ครั้งนี้ ชาวอินโดนีเซียอาจจะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรก ก่อนที่จะเดินทางไปยังจุดหมายการท่องเที่ยว แล้วก็มีการพักแรมนานถึง สิบสี่ วัน เพื่อรับวัคซีนเข็มที่สอง และเดินทางกลับบ้าน แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการสถานที่รองรับวัคซีนทัวร์ แต่เจ้าหน้าที่ก็เคยเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าที่เกาะบาหลีและเกาะบินตันเป็นจุดหมายที่น่าสนใจ แต่โครงการนี้จะไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ ปัจจุบันโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศก็ได้รับเงินทุนอุดหนุนจากรัฐบาล เพื่อฉีดให้กับประชาชนอินโดนีเซียฟรีเท่านั้น และนับตั้งแต่เริ่มฉีดวัคซีนเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นมา อินโดนีเซียก็ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไปแล้วมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมดกว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านคนทั่วประเทศ และรัฐบาลก็ตั้งเป้านะคะว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้ได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
ก็ต้องถือว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังวางใจไม่ได้จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ละรูปแบบของแต่ละประเทศเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปในการรับมือนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้พาไปต่อเนื่องกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ไม่รู้ทำไมนะ กลายเป็นว่า work from home work from home เยอะ แต่ว่าคนเนี่ยกินข้าวน้อยลงค่ะ
อ้าว
พอกินข้าวน้อยลงตลาดข้าวซบเซานะคะ ญี่ปุ่นเลยเลยต้องมองหานะคะ ตลาดทางเลือกแน่นอนค่ะ ก็คงจะหนีไม่พ้นตลาดยักษ์ใหญ่อย่างจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ขณะนี้สหกรณ์การเกษตรญี่ปุ่นและผู้ค้าส่งข้าวกำลังพยายามติดต่อกับบริษัทนำเข้าข้าวในจีนและประชาสัมพันธ์ข้าวคุณภาพพรีเมียมราคาสูงจากญี่ปุ่นในจีนมากขึ้นค่ะในช่วงจังหวะที่อาหารญี่ปุ่นกำลังได้รับความนิยมแพร่หลายในจีนแม้ว่าจะกังวลเรื่องของผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่เลวร้ายระหว่างสหรัฐและจีนจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและจีนอยู่บ้าง จากข้อมูลของกระทรวงการเกษตรญี่ปุ่นพบว่าข้าวญี่ปุ่นมีราคาแพงกว่าข้าวที่ปลูกในจีนหรือสหรัฐอเมริกา สองถึงสาม เท่าและต้นทุนจากการส่งออกก็ยิ่งทำให้ราคาข้าวญี่ปุ่นในตลาดต่างประเทศยิ่งแพงขึ้นด้วย ผู้ค้าข้าวมองว่าจำเป็นต้องลดราคาข้าวญี่ปุ่นลงให้อยู่ในระดับที่ครอบครัวปานกลางครอบครัวทั่วไปสามารถหาซื้อได้ค่ะและก็สามารถแข่งขันกับผู้ค้าข้าวรายอื่นในตลาดต่างประเทศได้ด้วย จีนบริโภคข้าวปีละเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านตันหรือมากกว่าการบริโภคในญี่ปุ่นเกือบ ยี่สิบ เท่านะคะขณะที่การบริโภคข้าวในญี่ปุ่นตอนนี้ลดลงปีละเกือบ หนึ่งแสน ตันสืบเนื่องมาจากประชากรเด็กลดลงอย่างมากค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคอาหารของชาวญี่ปุ่นด้วย เมื่อเดือนเมษายนบริษัท เซนโน อินเตอร์เนชั่นแนล คอร์ป ซึ่งเป็นบริษัทในเครือสหกรณ์การเกษตรญี่ปุ่นเปิดเผยว่าจะส่งออกข้าวที่ปลูกในจังหวัดนิงาตะให้กับบริษัทรัฐวิสาหกิจชั้นนำด้านอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารของจีนเพื่อจำหน่ายภายใต้แบรนด์ใหม่ King Food ซึ่งข้าวล็อตแรกนั้นส่งออกไปเพียง สี่สิบแปด ตัน แต่ก็มองว่านี่คือโอกาสสำคัญค่ะที่จะทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจและก็ทดลองกินข้าวญี่ปุ่นกันมากขึ้นนอกจากนี้คิโตคุชินเรียวผู้ค้าปลีกรายใหญ่เริ่มส่งออกข้าวไปจีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมียอดขายเพิ่มสูงขึ้นจากการได้รับความนิยมซื้อเป็นของขวัญในวันตรุษจีนมากขึ้นและบริษัทก็กำลังพิจารณาการเสนอขายข้าวผ่านแพลตฟอร์ม e-commerce Tmall ของ Alibaba Group ด้วย นอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นตั้งเป้าว่าจะเพิ่มมูลค่าการส่งออกข้าวไปจีนอีก ห้า เท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเยนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เป้าหมายนี้อาจเป็นไปได้ยากค่ะหากความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและจีนเสื่อมถอยลงซึ่งทางด้านบริษัทคิโตคุชินเรียวก็ยอมรับนะคะว่าการส่งออกข้าวไปจีนอาจชะลอหากเกิดกระแสการบอยคอตสินค้าญี่ปุ่นจากชาวจีนขึ้นมาอีกครั้ง
ก็ไม่เข้าใจทำไมคนญี่ปุ่นกินข้าวกันน้อยลงนะคะ เพราะชาวไทยเรานี่หลายคนชอบกินข้าวญี่ปุ่นกันมากเลยนะ
ค่ะ
จากที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปดูที่สิงคโปร์กันหน่อยค่ะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวสิงคโปร์จะรู้ว่าท้องถนนบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างสะอาดมากแทบจะไม่มีขยะให้เห็นเลย
อืม ใช่
แต่ว่าล่าสุดค่ะสิงคโปร์จะผุดโครงการติดตั้งถังขยะเพิ่มขึ้นทั่วประเทศอีกแล้ว ซึ่งถังขยะเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับทิ้งขยะทั่วไป มันมีเอาไว้ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะ เพื่อที่จะทำให้ขยะเหล่านี้ถูกกำจัดด้วยวิธีการที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ โครงการนี้เป็นแนวคิดของสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติหรือว่า เอ็น อี เอ นะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนการคัดแยกขยะที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับนำไปรีไซเคิล โดยจะมีการติดตั้งถังขยะรองรับขยะอิเล็กทรอนิกส์สำหรับรีไซเคิลกว่า สามร้อย ใบทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อจัดการกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีมากถึงปีละ หกพัน ตันค่ะประชาชนก็สามารถนำขยะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หลอดไฟหรือว่าแบตเตอรี่ ไปทิ้งตามจุดทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ ที่จะตั้งไว้ตามห้างสรรพสินค้า หน่วยงานราชการ ศูนย์ชุมชน ซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านจำหน่ายเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้คนที่นำขยะไปทิ้งก็จะได้รับคะแนนสะสมจากการทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อแลกรับบัตรกำนัลสำหรับช้อปปิ้งด้วย ปัจจุบันสิงคโปร์มีจุดรับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์เพียง สี่ แห่งทั่วประเทศเท่านั้น และเตรียมจะเพิ่มอีก ห้า แห่งภายในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน นอกจากนี้ภายใต้กฎหมายว่าด้วยความยั่งยืนด้านทรัพยากร กำหนดให้ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่มีเนื้อที่ตั้งแต่ สามร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ต้องมีบริการรับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งผ่านทางเคาน์เตอร์หรือถังขยะรีไซเคิลค่ะ ทางการสิงคโปร์ก็ย้ำนะคะว่าจำเป็นต้องมีการรีไซเคิลและจัดการกับขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างเหมาะสม เพราะว่าโลหะหนักและสารพิษจากขยะเหล่านี้ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนได้ ขณะเดียวกันมันก็ทำให้สามารถนำวัสดุหายากและมีมูลค่าจากขยะเหล่านี้กลับมาใช้ได้ใหม่แทนที่จะถูกทิ้งไปอย่างไร้ค่านั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างจริงๆนะคะสำหรับประเทศที่เขาพัฒนามากเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสะอาดสะอ้านจนเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่พูดถึงนะคะประเทศอื่นๆในอาเซียน
ใช่
plus เนี่ยก็น่าจะเลียนแบบไว้บ้างนะจะได้ทำให้เราเนี่ยนะคะมีสุขภาวะชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไปดูความเดือดร้อนกันหน่อยค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะเพื่อนบ้านเรามาเลเซียประกาศล็อกดาวน์กันไปรอบนี้เข้มข้นจริงๆนะคะทำให้หลายกิจการเนี่ยต้องปิดเลยอย่างเช่นกิจการร้านดอกไม้คุณผู้ชมคะนั่นเป็นเหตุผลนะคะให้บรรดาผู้ปลูกดอกไม้นะคะซึ่งเป็นดอกไม้สวยงามบนยอดเขาเนี่ยค่ะพากันเซ็งเลยนะคะเพราะว่าธุรกิจเนี่ยแทบจะเจ๊งทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
สมาคมผู้เพาะปลูกชาวอินเดียคาเมรอนไฮแลนด์เปิดเผยว่าเกษตรกรกว่าร้อยรายที่จะส่งดอกไม้ทั่วประเทศประสบภาวะขาดทุนอย่างหนักวันละหลายหมื่นริงกิตค่ะและแถมยังต้องตัดดอกไม้ทิ้งไปวันละหลายตันนะคะทั้งที่ใช้เวลานาน สามสี่ เดือนกว่าจะปลูกจนโตเต็มที่สวยงามให้ตัดเก็บได้เรียกว่าเสียเงินลงทุนไปกับการซื้อต้นกล้าแล้วก็ซื้อปุ๋ยรวมไปถึงจ่ายเงินเดือนแรงงานรวมไปถึงค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะเกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกดอกดาวเบญจมาศหลากหลายสีซึ่งนิยมในการสักการะทางศาสนาสวนเหล่านี้วางแผนปลูกให้สามารถตัดมันได้ทุกวันนะคะและการเก็บผลผลิตไม่สามารถชะลอได้เพราะต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งสัปดาห์กว่าดอกไม้จะไปส่งถึงมือลูกค้าและเมื่อดอกไม้บานเต็มที่แล้วก็ต้องรีบส่งถึงมือลูกค้าทันทีแต่ในเมื่อตอนนี้ล็อกดาวน์ค่ะไปไหนไม่ได้ส่งไม่ได้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตัดมันทิ้งไป ภายใต้มาตรการควบคุมทางสังคมเพื่อยับยั้งการระบาดโควิด สิบเก้า ในปีที่แล้วทำให้เกษตรกรเพาะปลูกดอกไม้หลายรายขาดทุนหนักมาแล้วค่ะล่าสุดยังเผชิญกับมาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่ที่มีผลทั่วประเทศนี่ยิ่งเป็นการซ้ำเติมในช่วงที่เจ้าของสวนหลายรายเพิ่งเริ่มฟื้นตัวกันได้ไม่นานเกษตรกรคนหนึ่งบอกว่าเขาอยากให้รัฐบาลอนุญาตให้ร้านดอกไม้เปิดได้ตามปกติเหมือนกับร้านขายผักเพราะผลผลิตของพวกเราเน่าเสียได้ค่ะจึงควรอนุญาตให้ธุรกิจเกี่ยวข้องกับดอกไม้กลับมาเปิดได้ตามปกติค่ะ โอ้โหเห็นดอกไม้สวยๆงามๆแบบนี้ต้องถูกตัดทิ้งไปก็เสียดายแทนจริงๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาเข้มจริงๆนะคุณผู้ชมที่มาเลเซียเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่เป็นเครือข่ายของเราอยู่ที่นู่นก็โอ้โหลำบากกันจริงๆนะคะเอาใจช่วยค่ะเราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ
เสียดายใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกประเทศในอาเซียนเลยเนอะเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ที่เมียนมากันหน่อยค่ะหลังจากที่มีการรัฐประหารไปตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการประท้วงจากประชาชนเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติด้วยล่าสุดตอนนี้รัฐบาลทหารค่ะก็เลยต้องออกมาหาเงินเข้ากองคลังด้วยการจัดประมูลไม้แปรรูปค่ะ
อืม
เว็บไซต์อิรวดีรายงานนะคะว่า เมียนมา Timber Enterprise หรือว่า เอ็ม ที อี ซึ่งเป็นกิจการของรัฐที่ควบคุมการค้าไม้แปรรูปของประเทศได้จัดการประมูลไม้สามครั้งเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมและขายไม้ได้เกือบ หนึ่งหมื่นสามร้อย ตันในราคาเกือบ ห้า ล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะไม้เหล่านี้มาจากสต็อกไม้ สองแสน ตันที่ถูกลักลอบตัดและรัฐบาลของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีเนี่ยเคยยึดเอาไว้ได้ค่ะ สำหรับการประมูลไม้แปรรูปล่าสุดในเดือนนี้มีจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตันจากภูมิภาคสกายภูมิภาคพะโคภูมิภาคย่างกุ้งรัฐฉานและรัฐยะไข่โดยการประมูลก็จะจัดขึ้นที่นครย่างกุ้งและผู้ซื้อต้องประมูลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันรัฐบาลทหารกำลังประสบภาวะขาดแคลนสกุลเงินแข็งอย่างหนักนะคะสืบเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติและการบอยคอตของประชาชนต่อสินค้าและบริการที่เป็นกิจการของกองทัพนอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐยังคว่ำบาตร เอ็ม ที อี พร้อมทั้งกลุ่มและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการค้าไม้แปรรูปของเมียนมาอีกด้วย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากระทรวงป่าไม้ได้ออกใบอนุญาตให้บริษัทมายินบราเธอร์ ตัดไม้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตันในรัฐยะไข่โดยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ก็มีประเด็นที่น่าสงสัยค่ะว่าทำไมจึงจำเป็นต้องตัดไม้มากขนาดนี้ในช่วงเวลาที่โครงการก่อสร้างส่วนใหญ่ถูกระงับเอาไว้ในช่วงสถานการณ์วุ่นวายนับตั้งแต่การรัฐประหารที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้ในรายงานประจำเดือนพฤษภาคมสำนักงานตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมก็ออกมาตั้งคำถามนะคะถึงวัตถุประสงค์เบื้องหลังการขายไม้แปรรูปของรัฐบาลทหารโดยระบุค่ะว่าทำไมกิจการของรัฐทำเช่นนี้หรือว่าต้องการสกุลเงินแข็งเพื่อนำไปใช้ในการปราบปรามอย่างรุนแรงต่อประชาชนชาวเมียนมา ขณะที่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติที่จัดตั้งโดยฝ่ายต่อต้านรัฐประหาร ก็ออกมาเรียกร้องให้บริษัทค้าไม้แปรรูป หยุดให้ความร่วมมือกับรัฐบาลทหาร และเข้าร่วมอารยะขัดขืน ด้วยการไม่จ่ายเงินค่าไม้ค่ะ ก็ถือว่าผ่านการรัฐประหารมาหลายเดือนแล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์ในเมียนมายังวุ่นวายอยู่เลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านที่เราต้องส่งกำลังใจไปค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะกลับมาช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียระหว่างชาวประมงแล้วก็คนทำเหมืองนะไม่รู้มาทะเลาะกันได้ยังไงนะคะรวมไปถึงไปดูความไฮเทคของจีนที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ